สบายดีตอนเช้ามาสุขุทุกคนจ้ามากินข้าวกับพี่น้องเด้อ แมงมันกัน ตอมอยู่จังซี่ล่ะ ปิ้งปลาทูแจ่วพี่น้องทั้ง
บางเปล่า
อ้ายทั้งน้องอันแรกเอาโต้คือแดดแต่ว่า
อย่า
แดดทันลูก แดดส่องเลยนี่ แดดส่องหมดลาแล้วนี่
น้องกูออก
มาได้แล้วลูกได้แล้ว
จะบัง
นี่จะเอาจอกมา บีบน้ำมาให้แม่มา สิป้อนข้าวนอกนี่ เอาจานก่อน เอากล่องข้าวอ้าย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับปิ้งปลาทู น้องบอลเอาปิ้งปลาทูไปกินเด้อ ออโต้ก็สิกินข้าวกับปิ้งปลาทู เมื่อวานกินข้าวต้มสองมื้อแล้วกินข้าวต้มพี่น้องเลย สองสามมื้อสองมื้อละ มื้อนี้กิน
ยกเข่าแล้วแม่หิวแล้ว
อืมๆเดี๋ยวแม่ป้อนน้องลูก
หาหอบมาคนทำมาอยู่ เอาหิวแหละ
ปลาเห็ดเป็นชิ้นเล็ก
แม่มันเต่าแล้ว แล้วมึงปากมันนะแม่
ๆอยากกินข้าว
อ้าปากเหรอ อดน้ำไปก่อนน้อยแค่
อ่ะ <coughs> อ่ะ หากระตื่นนอนพี่น้องเลย อ้ายกินข้าวแล้วกลับไปโรงเรียน ว่า สองโตสามโตพ่อบอก
เอาของกูมองของกูกับว่า
อืม แน่มึงอ้ายยก บ่ใส่จอกหรอก ลูกน้ำจากถือไปเที่ยวเฮียนละวันนี้
ใจใจแต่ว่าไงแม่ เอาไปอีกเหรอ อืมตบมือ แทบไปตบมือนะ จักโมงเหรอ มีเจ็ดโมงป้าอยู่แล้วนะ
เจ็ดโมงปลายลูกเอ้ยพอดีจะกินข้าวแล้ว
ไปเรียกกับคุณคุณกับแม่
พาน้องออโต้ไปซักวัคซีนกับแหละ ไปขุดจิหลอกก่อนพี่น้องเอ้ยสาวน้อยชวนไปขุดจิหลอก ชวนขุดจิหลอกเลยสิไปขุดเบิ่งไปเบิ่งมันมีมีแท้บ่หลายแท้บ่
แล้วคุณเดียวเริ่มแล้ว
พันลงคืนพันไปขุดจิหลอกเออ
เออ คุณจะได้หลายบอกว่า
เฮ้ย
นี่เรื่องกับไปก็ได้สักนะ
เฮ้ย อ้าว แล้วเราบ่ลูกกินน่ะ
มันคือมือ
มาป้อนข้าวลูกแม่ขอจะไปส่งบอนนะนี่ ป้อนข้าวลูกมันกำลังกิน มา คือเบิ่งหน้าเบิ่งหลังพี่จังพี่น้องเลย
โต๊ะแซ่บปะโต๊ะ แซ่บปะ
แม่มาจะไปซักยาเด้อลูกเด้อแม่ไปขุดจิหล่อก่อนเด้อ ไปผากหญ้าลูกเด้อ ขุดจิหล่อไปผากหญ้าก่อนเด้อ
แซ่บปะ
ไป
แซ่บปะ
ได้อัน เพราะว่าตอนนั้นแรงจะเอาผลซักยา
แซ่บปะโต๊ะ
อืม
แซ่บได้ประตูนี่ กินกับประตู ถูแขวได้กินข้าวกับประตูเลย เหม็นมันแหละปาก เหม็นเงินเลยโอ้ ข้าวปลาโอ้ยข้าวปลา
ก็บอกก็บอกน้องอยากจะเบิกเนาะ
โอ้ถูแขวเด้อกินแล้วถูแขวเด้อ
แมงวันนี่ไล่ในบอลแม่บอกหลายเถื่อเวลากินข้าว อันนี้แมงวันจนว่าแล้วก็บ่ไล่
อ่า
เอ้า
เป็นกับปลาเนาะ เด้อแล้วมื้อนี้ออกตัวหยังมื้อนี้ตัวหยังมื้อนี้ บอกลุงป้านะเอาไว้ออกอีหยังมื้อนี้ <laughs> เอาอะไรหยัง <laughs> ชี้ชี้จักมือจักนิ้ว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 ชี้ชี้ชี้ไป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  เออ
มันจองมันจองปีจะเยี่ยมไรลูก
บ่ เอาเลยอ่ะเอาอย่า
นั่นมันละ
มื้อนี้วันแห่ง
มันแย่แล้วสองปีมันแข็งแรงเนี่ยอย่างจ้วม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 เนี่ย
มื้อนี้วันแห่งความหวังของหลายๆคนเนาะ
เกี่ยวกินลูกเจ้าค่ะเกี่ยวกิน ก็หล่นลงให้ไหนไป
ลงเรียบร้อยแล้ว ก็บอกไปอันน่ะเบิ่งอันนะ เบิ่งบนป้าก่อนว่า
อืม
บนบนนั้น ยังเหลืออีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะมันสอนหน้าสอนปลาซิวปลากุ้ง อ่า
เจ้า นะ ตัวปีเจ้า
เดี๋ยวนี่ เข็มสุดท้ายกับใครแน่มันก็แล้วเลยเข็มสุดท้ายนี่
พอแล้วแม่พอแล้ว
สองโตพ่อบ่อิ่มบ่
อืม ลองโซ่คนอื่น
เอาละลายก็อิ่ม
น้ำมึงนกเขา
อืมใส่ถุงยางน้ำใส่ถุงยางไว้เตรียม
ข้าวน้อยหนึ่งนะแม่
เอาก็ใส่อีกน้องแม่จกให้
น้องบ้านก็พอละ พอละแม่เนี่ย
อืม
อืม
เอาเห็ดลง
กินปลาทู นัวเนี่ยมันนัวมันจะแจ๊บแจ๊บในปากมัน
แล้วของเยี่ยมใจเนี่ย
คำยังไงนะกลัวแท้ โต๊ะ
เอาเนาะ
กินข้าว
มากินปลา ทำน้อยๆนะมีกินปลานี่นะ มีกินปลาเมีย เรื่อง
อ่า
เข้าอาบน้ำเด้อแต่งตัวหล่อๆเด้อ
หล่ออยู่แล้วเนาะบ่แต่งก็หล่อเนาะ สีตุ้ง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  ตุ้งตุ้งนี่กี่แห่
ซุงมันใครวะ
อื
เอาแม่
ม สีตุ้งตุ้ง
อืม
อื
ไม่
ม
ไม่พุงแรงด้วยใช่ไหม
พอเล่นขี้แกบแถวบดินดินนั่นเป่าแล้วก็จูดเรียบร้อยนะดำหักเลยเมื่อแรงหาคนมาคนเมียน เอาไว้ปลูกผักเขา ปลูกมะฮุ่งในปลูกผักเฮือน
บ่มีส่งเอาส่งใหญ่ได้บ่แม่
ปลูกเรียนแล้วก็ไป
ส่งล่างนี่ยังไม่ใช่จะบ่มี มีกระทรวงกระปุ่น
เบิ่งดูอยู่ใน
ไม่มีสิ
ถอออกก็ได้ถุงยางอ่ะเอาโลดถอออกโลด
โอ้อยู่ได้ค่ะไปไปเบิ่งอยู่ในอยู่ในสิ่ง
เบิ่งมึงนะแม่ ชิปมันซีบ่
ไปโลดไปอันกดให้แม่แล้วเอา ยังอมเข่าอยู่
เอาเอาเอา หาแต่ได้เจ็บเด้อรอบปีเด้อ
เออตกไหนเอาพี่น้องลาไปก่อนคลิปนี้พ่อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องบาย
สวัสดีพี่น้องลาไปก่อนออโต้ ออโต้กับออโต้เนาะ